สวัสดีทุกคนวันนี้เขาจะพาไปเล่นทางขึ้นของคาเฟ่แมวกัน ดูสิว่ามันจะน่าเล่นแค่ไหน มันก็เป็นทางขึ้นอีกทางหนึ่งนะในคาเฟ่แมว เนี่ยเลย เนี่ย เดี๋ยวเราขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ มาแล้ว มาเรามาเริ่มกัน นี่อุ้ยมันสนุกมากเลยทุกคน ไอ้ เนี่ยอุ้ยมันสูงมันแบบ ว้าย เนี่ยทุกคนดูดีสนุกมาก โอ้โห กระโดดสูงมากเลย กระโดดจนกระแทกหัว เราจะขึ้นตั้งแต่ชั้นแรกเลยนะ อุ้ยตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบหน้าต่างชมวิว เนี่ยดูดิสวยมาก เนี่ยเราก็ชอบเป็นลำดับหนึ่งเลยนะเนี่ย สำหรับคลิปนี้เขาขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย